การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่และหวายเพื่อความยั่งยืน โดยอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ได้มีแนวทางในการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าไผ่ ในพื้นที่ตำบลดงบัง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกไผ่เป็นจำนวนมาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องและเหมาะสมในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่ให้แก่เกษตรกร รวมทั้งสนับสนุนให้เกษตรกรนำความรู้ไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพไผ่ให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความสามารถในการผลิตไผ่เชิงอนุรักษ์ ซึ่งมีกิจกรรมและวิธีการดำเนินงานดังนี้ 1. การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านกระบวนการการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาความรู้และศักยภาพของเกษตรกรทางด้านการผลิตการตลาดและการรวมกลุ่ม ประกอบด้วยการวิเคราะห์สภาพพื้นที่ สภาพการผลิต และสภาพการตลาดของกลุ่มทั้งด้านที่เป็นจุดแข็งและจุดอ่อน ระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดแนวทางในการผลิตที่เหมาะสมกับพื้นที่ การถ่ายทอดความรู้ตามประเด็นที่ได้จากการวิเคราะห์ เช่น การจัดระบบการผลิต การขยายพันธุ์ไผ่ การแปรรูปและพัฒนาคุณภาพสินค้า การตลาด รวมถึงแนวทางการส่งเสริมการปลูกไผ่ในเชิงอนุรักษ์ 2. การศึกษาดูงานในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จ ณ โรงเรียนป่าไผ่ สวนลุงโชค เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชน และเป็นการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาสินค้าไผ่ 3. การจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่ โดยส่งเสริมการปลูกไผ่ ได้แก่พันธุ์ ปล้องนวล ข้าวหลามกาบแดง ไผ่หลอด เป็นต้น นอกจากนี้ได้ส่งเสริมจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มงานไม้ไผ่ตำบลดงบัง ส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในชุมชน และส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนระหว่าง คน ป่า ไผ่ ต่อไป